สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ หมอลำสาวจะยอมไหม ถ้ายอมทำสิ่งนี้ ผู้ใหญ่บ้านจะถอนฟ้อง FC ลั่น สาวมั่นไม่ยอมแน่ๆป๊าดพี่น้องมันมีประเด็นนี้อย่างน้อบัดที่นี่นะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะสืบเนื่องมาจากที่ทางผู้ใหญ่บ้านท่านหนึ่งแล้วกันนะครับพี่น้องนะครับเพิ่นได้ยื่นฟ้องนะครับก็คือหมอลำสาวนะครับบัดที่นี่นะครับล่าสุดนะครับทางเพจดังเพิ่นได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าถ้าหากว่าทางหมอลำสาวก็คือคุณพอพอนะครับถ้ายอมทำสิ่งนี้นะครับผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสีอาจสิถอนฟ้องประมาณนี้นะครับเพจดังก็คือเพจนิกกี้ชีเสิร์ฟนะครับทางแม่นิกกี้เราออกมาโพสต์ไว้แบบนี้ครับเราบอกว่าถ้ายกสิทธิ์ดูแลเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนให้ถึงจะยอมถอนฟ้องแต่ถ้าไม่ก็สู้สุดซอยนะครับถ้าบ่ยอมก็สู้กันจนสุดซอยไปเลยนะครับแต่ถ้ายอมนะครับยกสิทธิ์นะครับดูแลในการเลี้ยงลูกทั้งสองนะครับให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับเพิ่นก็สิยอมถอนฟ้องให้ประมาณนี้หลังจากนั้นนะครับพอ FC เห็นนะครับคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับมั่นใจนะครับบอกว่าหมอลำสาวบ่ยอมแน่นอนนะครับสาวหมั่นบ่มีทางยอมแน่นอนเพราะว่าลูกคือเครื่องมือต่อรองอย่างดีของนางนะครับจังใดนางก็บ่ยอมอยู่แล้วประมาณนี้นะครับแต่ว่าพี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาไปนำนะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็เอามานำเสนอไปตามจริงนะครับทางแม่นิกกี้เราออกมาเปิดเผยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์สู่ฟังนะครับ FC ท่านแรกบอกว่าเขาไม่ยอมยกให้อยู่แล้วล่ะแม่เพราะลูกคือข้อต่อรองของเขานะครับเขาคงสู้คดีไปเรื่อยๆกลัวแต่ลูกชายแม่จะใจอ่อนนะครับ FC แอบหวั่นนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของ FC ท่านแรกนะครับท่านต่อมานะครับบอกว่าเชื่อว่านางสู้สุดซอยค่ะไปให้สุดซอยรอชมค่ะนะครับ FC ท่านต่อมากะคล้ายๆกันนะครับบอกว่าไม่ต้องถอนค่ะอีกฝั่งคงไม่ยอมหรอกแค่รอเวลาสักหน่อยได้มาแบบไม่ต้องสงสัยฟ้าท่านจะจัดสรรเองค่ะไม่ต้องรีบใจเย็นๆนะครับว่าต้องถอนนะครับจังใดนางกับบ่ยอมดอกนะครับเดี๋ยวสักมือนึงลูกก็สิได้มาอยู่นำอยู่แล้วเดี๋ยวฟ้าที่จัดสรรให้ประมาณนี้นะครับ FC ท่านสุดท้ายกะคล้ายๆกันพี่น้องบอกว่าคิดว่าคนอีโก้สูงแบบนั้นจะยอมไหมต่อให้มีสิบศาลนางก็จะสู้นะครับมีสิบศาลก็สู้คือเก่านางไม่ยอมดอกนะครับ FC หลายๆท่านกะคอมเมนต์คล้ายๆกันบอกว่าสาวมั่นไม่ยอมแน่นอนประมาณนี้นะครับผมก็เลยเอามา อัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับพี่น้องวันที่ สิบเก้า มื้อนี้แหละครับ เดี๋ยวศาลสิมีคำสั่งว่าสิรับคำฟ้องหรือว่าบ่รับคำฟ้องนะครับ ที่ทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นได้ยื่นฟ้องไปนะครับ หากมีความคืบหน้าจังใดเดี๋ยวผมเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ